ตอนนี้มาถึงคีรีมายาแล้วนะคะ เด็กจิ๋วก็หลับไปแล้ว นี่มีพี่โนกระโดดรถเต้นอยู่
แพนเทชั่นไปดีกว่า
มีอยู่ห้าสองห้อง
ดูไปว่ามันอยู่
อันนี้เบอร์อะไรนะคะ มันไม่มีห้องที่เป็นเตียงคิงหรอ พอดีเตียงคิงของเรา ตอนนี้มาเข้าห้องพักแล้วนะคะ ห้องแบบนี้เรียกว่าห้อง Horizon จริงๆแล้วเราจองแบบถูกสุดด้วย Plantation เหมือนกันแต่อยู่ข้างล่าง นี่เขาอัปเกรดให้ ขึ้นมาอยู่ชั้นสอง ก็จะเป็นที่นอน ซึ่งห้องเตียงเดี่ยวหมด เขาก็เลยเดี๋ยวเขาจะมาเช็คเตียงให้ ออกไปเป็นระเบียงใหญ่เหมือนกันค่ะ ระเบียงชมวิว นอนเล่นได้สบาย ใหญ่เกินกว้างขวาง ห้องน้ำเป็นอ่างหิน แล้วก็ชักโครก วันนี้เด็กจิ๋วก็ตื่นแต่เช้า แล้วก็วิ่งเล่นหนักมากเมื่อกลางวันเหนื่อย ตรงนี้เป็นน้ำนี่มินิบาร์ ที่นี่มินิบาร์เป็น complimentary ทั้งหมดนะคะ มีเครื่องชงกาแฟเนสเปรสโซ่ด้วย เขาล่ำลือกันว่าอร่อย เหมือนที่ศรีพันวาเลยอะ แต่ตอนไปศรีพันวาก็ไม่ได้กิน นี่เป็นโคมไฟหัวนอนนะ รูปรังนก น่ารักจังเลย ลุกว้าว แมงมุมลายตัวนั้น ฉันหันมันทำตาลุกวาว เห็นมันทำตาลุกวาว อีกอีกเหรอแม่ร้องไปหลายรอบแล้วลูกเอาใหม่ใหม่ฉันเห็นมันทำตาลุกวาว เมื่อกี้ไปว่ายน้ำเล่นกันว่ายเสร็จแล้วก็ตอนนี้มาถ่ายรูปกันนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะออกไปกินข้าวเย็นข้างนอก ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางแล้วก็ด้านหลังที่เห็นเป็นอาคารสูงๆก็เป็น ร้านอาหาร นี่กำลังนั่งรถ จะไปคลับเฮาส์เพื่อไปทานอาหารเช้านะคะ เมื่อเช้าเด็กจิ๋วก็ตื่นแต่เช้ามาถ่ายรูปรอบนึงละแหมทำผมสวยได้เห็นป่ะ
ช่วงนี้จะมีกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปเข้ามา
มาตีกอล์ฟกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับก็เลยเป็นกอล์ฟแล้วก็
มากินข้าวเช้าครับ